สวัสดีฮะทุกคนบอสมาแล้วบอสหายไปไหนมาล่ะบอสไปเขียนหนังสือมาเนาะตอนนี้กำลังเขียนหนังสือแบบว่าเมามันมากๆเลยบอสจะบอกว่าการเขียนหนังสือนี่โหต้องใช้ หลากหลายอย่างเลยนะองค์ประกอบนะไม่ว่าจะเป็นความสุข ไม่ว่าจะการผ่อนคลายนะเราจะไม่เขียนกันต่อเนื่องนะลักษณะการเขียนเราจะเขียน15นาทีถึง30นาทีแล้วก็พัก ไอเดียมันถึงจะมานะความคิดสร้างสรรค์ถึงจะมาถ้าเราเขียนอย่างต่อเนื่องมันไม่มา1ชั่วโมง2ชั่วโมงมันแน่นแล้วความคิดมันอึดอัด มันไม่มีไอเดียฉะนั้นเขียนวกวนวนไปวนมา สำหรับบอสนะบอสตั้งใจว่า3เดือน หนังสือของบอสได้ออกมาสู่สาธารณชนแน่นอน <laughs> หนังสือของบอสจะเป็นแนวในทางใครที่มีปัญหาอะไรหนังสือเล่มนี้จะตอบคำถาม ในสิ่งที่คุณมีปัญหาทำให้คุณมีความสุขได้เลย ดีไหมดีมากๆ <laughs> บอสคิดว่าดีมากๆสำหรับทุกๆคนเลยนะ แล้วก็บอสจะบอกว่าการเขียนหนังสือมันทำให้เรามีสติ มันทำให้เรามีสมาธิขึ้น และมันก็ได้ใช้วิชาภาษาไทยนะที่เราได้เรียนกันมา <laughs> ซึ่งปกติเราใช้แบบน้อยมากมันเป็นอัตโนมัติใช่ไหมแต่อันเนี้ยเราต้องเขียนลงไป ใช้พูดเขียนลงไปใช้พูดอย่างเงี้ยกว่าจะเป็นหนึ่งหัวข้อได้ใช้เวลาก็เป็นวันนะ บางทีก็ต้องแก้และทำใหม่ซึ่งใช้เวลา วัน2วัน3วันก็แล้วแต่หัวข้อนั้นๆบอสจึงอยากจะบอกว่า ทุกอย่างที่เราทำนะถ้าเรารัก เราจะมีความสุขในการทำนะ ใครที่ว่าการเขียนเป็นเรื่องที่ยากสำหรับบอสถ้าเราชอบเราอยากทำและเรามีความสุขเราทำได้ทุกอย่าง คุณอยากทำอะไรคุณทำได้ทุกอย่างแต่สิ่งสำคัญคือถ้าเราไม่ลงมือทำเราจะไม่รู้เลย ว่ามันเป็นอย่างที่คนอื่นเขาพูดไหม นี่คือสิ่งที่บอสลงมือทำนะด้วยการเขียนหนังสือ ก็คงไม่นานนะประมาณ3เดือนเราจะได้เจอหนังสือของบอสซึ่งเป็นหนังสือที่ทำให้ทุกคนมีความสุขใน ทุกๆครั้ง ที่ได้อ่านคำตอบแต่ละคำตอบนะ ที่คุณมีปัญหามาถาม แล้วก็บอสอยากจะบอกว่าบอสจะทำ EP 9 EP 10ให้มันเสร็จนะเพื่อคุณจะได้ทำ เวิร์กช็อป30วันในชุดแรกคือ10วันแรกก่อน บอสเชื่อว่าทุกคนจะมีความสุขในทุกๆคลิปของบอส เพราะบอสเนี่ยทำจากการที่บอสทำก่อน และมาแบ่งปันให้คุณและให้คุณเอาไปลงมือทำดู ขอบคุณทุกคนนะที่ชมช่องสถานีแห่งความสุข เพราะความสุขมันง่ายฮะ